สวัสดีคร
ครัับ
บพี่น้องปองปายสุผู้สุคนครับผมมาพบกันอีกแล้วกับครัวลายพรางเล่นกินเที่ยวนะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ บ่าวนครสวรรค์ครับผมมาเยี่ยมยามถามข่าวกันท่านได้กลับบ้านอยู่พี่น้องมามื้อนี้ก็นึ่งไก่
อืม
สู่เพิ่นกินครับพี่น้องนี่นึ่งไก่โตเด้อพี่น้องเด้อไก่บ้านแซ่บๆครับผมกับนี่ครับ น้ำจิ้ม นี่ครับอู้ยนี่ถ้วยเบิ่มเลยครับผมกับผัก
แบบนี้ อืม
แก้มนะครับผมเนาะมื้อนี้ก็พา กันเฮ็ดเวียกนะครับผมอยู่ไร่อยู่สวนคือเก่าพี่น้องมาบ่ต้องเว้าหยังหลายยากมาจัดเลยบ่าวเอา
มา เอา
เอาเลยครับผมแซ่บๆเหมือนกันเอาจัดเลยนี่ฉีกเลย นี่ครับผมพี่น้อง
อืม นี่
นี่แหละครับ
เออ
นึ่งไก่บ้านแซ่บๆเอาจัดเลยครับจัดเลยจัดเลย
โอ้ย
เอาเลยแซ่บๆจัดเลยฉีกเลย
อืม
ฉีกเป็นโตเลยครับนี่ กินกันแบบฉีกเป็นโตเลยพี่น้องเลย
อืม อ่ะ บ้านนี่
นี่
พูด
เอาจัดเบิ้ง
อืม
นี่เอา เอาขา
อืม
อืม โอ้เห็นคนกินเราอยากเลยพี่น้อง ฝนก็สิตกกับฝนฟ้าเหลี่ยมแมบๆอยู่ พี่น้องเอ้ยมาครับผมนี่ นี่ครับ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาก็พี่น้องเลยพาเฮ็ดเวียกมื้อนี้ บ่ได้เด้อ้อ บ่กลับบ้านเที่ยครับผม ให้กลับบ้านบ่กลับจิตใจ นั่นบ่บ่าว
ครับได้ยินแซ่บ
อืม บรรยากาศเป็นไงครับ
สุดยอดเลยครับ
อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะ
โอ้บรรยากาศดีครับครับ
อยู่สวนคือเก่า คือยัง อยู่บ้านนอกเราล่ะ พี่น้อง แซ่บๆนึ่งไก่ตัว
อืม แซ่บ
อืม
อืม อืม
อืมเนาะ
ของจริงนะ
จำพี่วี
อืม อืม
อืม
อะไรเงี้ย
อืมเนาะจัดไป
อืม
เขีย
ครับ
อืม หัวขา อืม ต้มน้ำบาดด้วย
อู้ อืม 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 กัน ไป
มาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดท่านได้กินข้าวกินน้ำนำกันนะผม
อืม
มาแซ่บๆกันนะผมนึ่งไก่บ้าน
อืม
เป็นตัวเลยครับ
ได้ไหม
เลี้ยงส่งบ่าวนครสวรรค์ครับผมพี่น้อง หลังจากที่มาเยี่ยมยามถามข่าวกันสองสามมื้อละ แล้วว่า อยู่ยักสองมื้อสามมื้อนะ
<laughs>
อืม ติดใจบรรยากาศ กับอาหารการกินนั่นนะ แซ่บ เอา อยากอยู่ก็อยู่ครับผม อืม พาเฮ็ดงานนำมื้อน่ะ อืม
อืม อืม
จัดไปเลยบ่าวเอ้ย
แซ่บ
อืมโหระพาจากสวนนะพี่น้อง อืม โหดเลยครับเนี่ย
อืม
อืม
อืมอืม แซ่บ สุดใจขนาดพี่น้อง
อืม
โอ้ ยังนึกกินแซ่บเนาะ
ดีป่ะครับมันเนี่ย
สุดยอดเลยแซ่บ
อืม บรรยากาศได้เนาะ
ได้ครับผม
นี่พี่น้องมาครับนี่
โอ้ มันมีเป่งเลย
สด อืม เอาจัดเลยเปล่า
อืม อืม คุณหนัง
ใกล้บ้านครับพี่น้อง โตเลยหนึ่งแซ่บ
อืม ครับ ไป จำลงไป นะ อืม
บ่ต้องสับเนาะ หนึ่งเป็นตัวสี่ดีกว่า
เป็นตัวเลย
ครับ สีกเลยไปมากบางไดก็จัดไปนี่พี่น้อง
ครับ
อืม
อืม อืม
อืม อืมแซ่บ
อืม มาเด้อครับพี่น้อง
อืมเนาะ
ครับ
พี่น้องทั้งไกลทั้งไกล
ครับ
ต่างประเทศ ในประเทศ ครับผม มาจะแซมกันหนึ่งหนึ่งไกล ไกลบ้าน อืม
อืม
เป็นกำลังใจกันนะครับเด้อสำหรับพี่น้องที่เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศนะครับผม ฮักกันแพงกันนะครับผมนี่แหละครับ ไปมาหาสู่กัน เกินกินข้าวกินน้ำนะครับเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำกันครับผมพี่น้องคนไทยคือกันนะครับผม ขอทานละ
อืมแซ่บไหม อืม ครับ เดี๋ยวพี่น้อง อืม
โหระพาสดๆเด้อ เครื่องใน
อู้
เนี่ยของมัก
ใส่เลยใส่เลย
ของแซ่บ
อืม อืม
ไก่ไก่พี่น้อง แบ่งคนละครึ่งกับเบา
อืม
แซ่บ อืมอืม
คนนำห่อนเลย
อืม เอาจัดเลยครับ
อืม อ่ะ
สุดเจียว
ใหญ่
ฉีกไก่พี่น้องเลย บ่ต้องสับมันบ่ได้อรรถรสพี่น้อง ฉีกเอาเลยครับผม เป็นตัว
จำเลย ร้านจิ้มไปพี่น้อง อู้ แบบเลย
อืม
อืม อืม
อืม พาเข้าสวนครับพี่น้องมันเนี่ย พาเรื่องงานสวน อืม คำแนงหน่อยครับผม พาเราเปลี่ยนบรรยากาศงานสวนดูกัน
อืม แบบ
นึ่งไก่สู้กินอีก ฉีกเป็นตัวพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ย ฉีก
อืม
ไก่บ้าน เหนียวแน่ไหมพี่น้องเสียบไว้ก็ ไก่บ้านเนาะ ไก่บ้านร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มาครับ อืม อืม โอ้แซ่บ ยัด อืม โอ้ น้ำพริกสุดยอดครับผมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มสุดยอดเลยแซ่บ หนึ่งไก่ก็แซ่บ ไก่นึ่งสมุนไพร พี่น้อง
อืม ครับ
ไก่บ้านนึ่งสมุนไพร
อ่าฉีกตัวเนี่ย
สีเป็นตัว
ดูนะ
ยกเลยสีเลย
โอ้
ของแท้ ของแท้ต้องเหนียวล่ะไก่บ้านเนาะ
อืม อืม ผักงามเลย
ผักเขาปลูกเอง
อืม งาม
ครับ เอาพี่น้องยังไงก็ขอขอบคุณนะครับเด้อสำหรับพี่น้องที่เขามารับชมคลิปนะครับผม เขามากดไลค์ กดแชร์นะครับผมกดติดตามเข้ามาคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผมกับบ่าวศักดิ์นครสวรรค์นะครับผมพี่น้องฝากเพจน้อยๆไว้แล้วกันครับผม ครัวลายพรางเล่นกินเที่ยวพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับ